สวัสดีครับ วันนี้นะครับแนะนำนะครับผมรถราคาหลักหมื่นนะครับ Toyota Vios นะครับปี 2005 นะครับ เป็นตัว E นะครับผมคันนี้นะฮะอันนี้ผมลดราคาให้เลยครับเหลือ 69,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมาดูกันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีแม็กมาให้แล้วนะครับยางดี4เส้นนะครับภาษี 67 นะครับผมคันนี้เป็นสีดำนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผมคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ล้ออะไรอยู่ครบนะครับผมคันนี้ มีปลายท่อซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมนุ่มๆนะฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ภายในนะครับสวยสะอาดนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับผม ระบบครับกระจกไฟฟ้านะครับผมปรับข้างไฟฟ้านะครับพวงมาลัย3ก้านเดิมจากโรงงานนะครับผม เบาะสวยนะครับคู่หน้านะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับมี overdrive ให้ด้วยนะครับผม วิทยุนะครับไม่ดังนะครับอย่าว่ากันนะครับผมนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจได้เลยครับ69,000นะครับผมรออยู่นะครับขอบคุณครับ